อะไรอะไรอ่ะใช่ไหมเราไม่ได้ทำงานอ่ะเราก็
น้อยไปหน่อย
แปลง บอก <laughs> ทำอย่างนี้แล้วนะ สวยครับพี่หนูก็เหมือนเดิม อุ้ย เมาหน่อยเมาอะไรวะ ไข่น้ำยำสิครับไม่อะค่ะ ไม่ค่ะไม่เอาแล้ว ไม่ค่ะเดี๋ยวเป็นขายปลาหมึกค่ะพรุ่งนี้ขายปลาหมึก นี่ใช่ค่ะไม่ได้ขายจ้า รวบที่ฟันนะรู้สึกร้อนต้นคอ เออ ไปไหน ไปกับผู้
ไม่ปิดประตูอีกแล้วไอเด็กคนนี้สอนยากสอนเย็นแท้ ยุงค่ะแล้ว เบียร์
อะไร
หยิบไปที่เดียว
รู้แล้วเลยไม่ได้กินเลย
มึงชอบ เจาะไข่แดง เนี่ยกินให้หมดแล้วค่อยเอาใหม่ชอบเจาะไข่แดง
น้าพอขอไม่ต้อง
มึงชอบกินมั่ว
เดี๋ยวไปกับผู้ชายแต่ให้แม่รู้ไม่ได้ไงคือแม่เขายังไม่รู้แม่เขายังไม่รู้ว่าเบียร์เป็นกระเทยไงเข้าใจไหมทุกคนเนี้ยคือแม่ไม่เคยรู้นะว่าเบียร์เป็นกระเทยเขารู้อย่างเดียวเบียร์เป็นกะหรี่ หัวใจดวงนี้
เออก็
แม่อีเจไปกับผู้ชาย กำลังจะถามเจเลยขายปลาหมึกบดไหมขายครับขายพรุ่งนี้ครับผมทานข้าวเลยครับทานแล้วค่ะ เอ้ยไม่ได้อยู่กทมแล้วใช่ค่ะเราอยู่ประจวบเดี๋ยวก็ต้องขาย ช่วยน้า ยังไงอะขายปลาหมึก
น้าป่วย
ฮะ อะไรนะ อะไรแม่
บอกว่าน้าป่วย
น้าป่วยแหละเปียก็เลยต้องขายปลาหมึกแทนน้าก่อนค่ะ ต้องขาย ไม่ได้อยู่กับอามี่ใช่ค่ะแต่ก็ยังคุยกันเหมือนเดิมไม่ได้ทะเลาะกันค่ะก็ยังคุยกันปกติคุยแชทอีอามี่ยังโอนเงินมาเติมค่าเน็ตให้อยู่เลย สั่งนั่นไงขายปลาหมึกตรงไหนคะอยู่ในประจวบเลย
ชายทะเลประจวบ
ชายทะเลค่ะแล้วก็ขับ เจ๊แม่เจ๊ไม่รู้ว่าเป็นกระเทย แม่เจ๊ไม่รู้ว่าเป็นกระเทยคิดว่าเป็นผู้ชายผมยาวมาตลอด เหี้ยมาก น่าคิดนะคำเนี้ย <laughs> ก็ขับเรื่อยๆ สักมันเอาทองคำเปลวมาติดน่ะ
ทำไมต้องม้วนไม่ขนาด
เอาจริงนะเป็นคนคิดปลาหมึกบดกรุงเทพหาทานยากกรุงเทพก็มีนั่นแหละค่ะกรุงเทพมีทุกที่มีปลาหมึกบดหมด พูดเลย แต่เบียร์พูดเลยว่าร้านปลาหมึกบดที่ประจวบของที่ร้านที่บ้านเบียร์นะคะเป็นรถอะไรวะ ซาเล้งอ่ะมันดูน่ารักดี แต่ที่อื่นมันเป็นแบบรถจักรยาน เล็บสวยเป็นอย่างนี้ เนี่ย มันเป็นเคลือบ เอาออกได้ มันเป็นสีแดงเหมือนเดิมนั่นแหละแต่เบียร์เคลือบให้มันเป็นสีกากเพชรเอาออกได้ ประจวบฝนตกไหมไม่ตกเลยเงียบ ร้อนแยกมาก เรียกกลับมาบ้านลูก กลับมาบ้านมาทำธุระเรื่องที่น้าด้วยมาทำธุระเรื่องที่กับน้าแล้วก็ พอมาปุ๊บพอได้จังหวะว่า น้าออสน้าผู้ชายที่ขายปลาหมึกอ่ะเขาล้มเขาเป็นลมล้มแล้วเส้นเลือดในสมองแตกพออุ๊ยผู้ชายทักมาแล้วพอเป็นเส้นเลือดในสมองแตก เอาอ่ะ มันไม่โอเค เขาขายของไปได้จากที่คนเขาเคยเป็น เสาหลักให้กับครอบครัวใช่ไหมเป็นคนขายปลาหมึกแล้วทีนี้เขาก็ออกขายไม่ได้พอขายไม่ได้ปุ๊บนะเมียเขาก็ต้องไปขายแทนขายด้วยแล้วก็ต้องมาดูแลน้าออสด้วย
อืม
ขายกลางคืนแล้วก็มาดูแลน้าออสในกลางวันซึ่งเขาไม่มีเวลาที่จะพักผ่อนเข้าใจไหม เราก็เลย
ตอนนี้เบย์อยู่ว่างๆ
เบียร์ก็เลยว่างๆเบียร์ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นน้าอ้น ไปดูแลน้าออสเถอะแล้วเดี๋ยวเบียร์ไปออกไปขายให้เองเราก็ขายเป็นอยู่แล้วในประจวบมันก็เป็นที่เรารู้จัก เราก็เลยเดี๋ยวไปขายให้ รายได้เราก็ให้เขาหมดนั่นแหละเราไม่ได้เอาค่าจ้างอะไรทั้งสิ้นขายเสร็จก็ให้น้าเขาเลยเพียงแต่ว่าให้น้าเขาอะดูแลน้าออสแฟนเขาให้เต็มที่ไม่ต้องมานั่งอดหลับอดนอนขายแบบตีสองตีสามแล้วก็ต้องมานั่งเฝ้าไข่ต่อเข้าใจไหม คือเบียร์ก็ไปกับน้องชายไปขายกับน้องชายสองคน กับ4-5 ทุ่มดึกก็เรื่องของเบียร์เพราะกลางวันฉันไม่ได้ขายนี่ฉันก็อยู่นอนฉัน กรุงเทพต้องรองานวัด ผู้ชายทักมา อ่านแป๊บนึง แล้วขายให้เขา เพราะมันเป็นวิธีเดียวที่เราช่วยเขาได้ อุ้ยเคยซื้อของน้าออสแกอยู่แกขายที่ร้านควยทาวใช่น้าออสจะขายที่ควยทาวขายควยทาวคือขายตรงเส้นเลียบชายทะเลอ่ะขายไปทั่วเลยในประจวบอ่ะแล้วก็ขายไอ้ร้านไอ้น้องอาร์มตรงปากคลองขายตรงชายทะเลน้าออสน่ะ แต่ว่าเบียร์อาจจะบทไม่ได้ยาวเท่านั้นนะ <laughs> พี่บอกก่อน แล้วบท เบียร์บทได้ แต่อาจจะไม่บทยาวเท่านั้น ฟ้องยี่เราจะพูดทัก โอ๊ยไม่ได้เลยจริงๆเจ้ถ้าใคร เรื่องผู้ชายนะแม่ ไปคายเม็ดไม่เป็นไปต้องแงะ ทำมาก อุดหนุนกันได้นะครับผมตอนนี้ลูกค้าสั่งเยอะละ ลูกค้าสั่งในประจวบเยอะเหมือนกัน สั่งไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ไปส่งแล้วเดี๋ยวเขาวิ่งมาเอาเองมั่งอะไรมั่ง ที่เบียร์ขายได้เบียร์ก็ไม่ได้เบียร์ไม่ได้ต้องการอะไรนะต้องการแบ่งเบาให้น้าไม่เหนื่อยแค่นั้นเอง เราก็ช่วยได้เขาก็คือโอเค ไม่ได้หนักหนาเลยเพราะเบียร์ไม่ต้องเตรียมของเขาน้าอ้นเตรียมให้แฟนเขาผู้หญิงอะเตรียมให้แล้ว เบียร์มีหน้าที่ขับไปขายตามร้านเหล้ามั่งอะไรบ้างแค่นี้ น้าออสเขาก็ดีใจ เหลือค่าอร่อย อุ้ยแต่หาจะแบบตัวน้ำ เจเบียร์จะส่งราคาใครสนใจสั่งได้กรุงเทพก็ส่งทั่วประเทศค่ะใช่ค่ะส่งทั่วประเทศให้น้องชายเบียร์ทำค่ะ ดีเจมาทีดีเจสวัสดีครับคือน้องชายของเบียร์ไอ้น้องเอ็มอ่ะเดี๋ยว เบียร์หาเฟซมันก่อนน้องเอ็มอ่ะมันมีเพจอยู่มันทำเพจใช่ไหมคะปลาหมึกบด อะไรวะหมึกอะไรสามอ่าวสักอย่างนี่แหละค่ะปลาหมึกบดย่างสามอ่าว เขาเดี๋ยวให้ลูกค้าสั่งในนั้นค่ะคือน้าอ้นกับน้าออสเขาทำอยู่แล้ว
เพจของ อะไรนะของลุงออสป้าลุง
ลุงออสปลาหมึกบดหมึกย่างสามอ่าวอะไรสักอย่างอ่ะ
ปลาหมึกเมืองสามอาวเมืองประจวบอ่ะ
เขามีเพจอยู่แล้วไงแต่เดี๋ยวเบียร์ช่วยแชร์ให้ รายได้ทั้งหมดเบียร์ไม่ได้ไม่มี ให้เบียร์เลยนะเบียร์ไม่ได้เอาให
ช่วยนาอ้นก็ไปค่ะ
้น้าอ้นน้าออสน้องเอ็มอย่างเดียวเลยให้น้องๆส่วนเราก็เนี่ยออกหน้าคอยบอกลูกค้าให้ใครสั่งก็ไปสั่งในเพจเอาแค่นั้นนะคะเบียร์จะบอกให้ว่าให้เข้าไปสั่งแล้วเดี๋ยวน้องเอ็มมันมีคอมพิวเตอร์มันก็ทำจะแยกน้ำจิ้มแยกถั่วแยกพริกแยกอะไรให้หมดเลยนะคะลูกค้าใส่ไปในกล่องบดให้เรียบร้อยลูกค้าสามารถสั่งแบบว่า บดธรรมดาหรือว่าเป็นบดแบบย่างกรอบเข้าใจปลาหมึกย่างกรอบไหมคะเข้าใจปลาหมึกบอกว่าพอมันบดแล้วย่างแล้วบดพอบดแล้วมาย่างใหม่แล้วมันจะหักดังเปาะได้อะที่เราสามารถไปกินกระทานกับน้ำจิ้มได้ค่ะลูกค้าส่งได้เลยทั่วประเทศนะคะลูกค้าขาสั่งได้เลยนะคะช่วยกันอุดหนุนนะคะช่วยนะออส ช่วยน้องๆเขาก็ ขายอ่ะ จะได้มี นี่ไปช่วยนะออส เต็มปากจัด ไม่ได้ คุยได้ไม่นานนะเดี๋ยวฉันต้องออกไปธุระ พี่เบียร์คะฝากโฆษณาคอนเฟกคาราเมลให้หน่อยจ้าหนูหารายได้โอเคเลยค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะฝากร้านได้เลยลูกฝากไปเลย ราคาเท่าไหร่ต้องสั่งอย่างต่ำเท่าไหร่คะอันนี้เบียร์ยังไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวจะถามให้แต่วันนั้นรู้สึกว่าลูกค้าที่กรุงเทพสั่งไป25ชุด วันนั้นเบียร์ไปบ้านน้าอ้นพอดีเลยลูกน้าอ้นเขาทำเป็นกล่องอะค่ะเป็นชุดอะค่ะเป็นชุดละ200มันเหมือนรวมค่าส่งด้วยอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ชุดละ200บาทบดเรียบร้อยนะคะลูกค้าแล้วก็จะใส่เป็นกล่องแบบ
เบียร์น่าจะไลฟ์สดตอน
เดี๋ยวไงก็บอกเขาก่อน
ที่บ้านอาอ้น
บอกได้บอกได้ก็เดี๋ยวบอกอีกได้เข้าใจไหม นั่นแหละสั่ง200เป็น บดเรียบร้อยย่าง แยกน้ำจิ้มออก แยกถั่วแยกพริก อะไรอีกวะเท่านั้นแหละ ใส่กล่องเรียบร้อยคือกลิ่นปลาหมึกจะไม่ตลบอบอวนในรถเลยค่ะลูกค้า
กองแพ็คสวยงาม
กล่องแค่ ทำอย่างนี้ค่ะ อุ้ย ขอบคุณให้เบียร์โอเคลูก พีฝากร้านเลยเต็มที่ใครอยากโพสอะไรขายโพสอะไรเลย ในโพสต์ใน Facebook ของเบียร์ เวลาที่เบียร์ไลฟ์สดหรือเวลาที่เบียร์โพสต์ขายอะไรก็แล้วแต่ ลงคอมเมนต์ได้เลยฝากร้านได้เลยเบียร์ไม่มี อะไรทั้งสิ้นอยากขายอะไรโพสต์ไปเลยค่ะแค่นั้นเองเบียร์ให้พื้นที่เต็มที่ค่ะเพื่อทำมาหากินแต่ไม่ใช่พื้นที่ที่แบบมาละลานแต่ถ้าเกิดเป็นพื้นที่แบบฝากร้านขายนั่นไอเนี่ยอยากทำอะไรทำเลยค่ะขายได้เลยเบียร์ ไม่ว่าเบียร์อนุญาต ไม่
เบียร์
ค่ะแม่
เดี๋ยวเบียร์ไปที่นาอ้นน่ะ
เออลูกรู้ลูกเตรียมไว้หมดแล้วลูกรู้แล้วว่าลูกจะถามอะไรนะอ้นนะ
เออเออ
ลูกเตรียมไว้แล้วสิ่งที่ลูกค้าถามเดี๋ยวลูกไปถามนะอ้นอีกทีหนึ่งว่า
แล้วก็พรุ่งนี้ว่านาอ้นจะเตรียมรถ
โอ้ยเขาเตรียมเขาอยู่ให้รู้แล้วแหละ ไม่แชร์ให้แม่เลยแม่ วันๆ หนูอยู่แต่กับกู เมื่อคืนไปกับวัยรุ่น2 คนบอกแล้ว พี่เจมันเทสวัยรุ่นนะน้องนะ
อะไรพ่อ
วัยรุ่นไป2 คนจุบเปาะมาก อุ้ยคุยทอก ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะขอบพระคุณแทนน้าออสด้วยนะคะ ลูกค้าคนไหนที่อุดหนุนปลาหมึกนะคะขอ พระคุณแทน น้าออสด้วยนะคะเพราะว่ารายได้ทุกบาททุกสตางค์เบียร์ไม่ได้หักมาใช้เองเลย <coughs> ขายได้เท่าไหร่ได้ทั้งหมด ให้เขาหมดเลย เพียงแค่ไปช่วยขายเท่านั้นค่ะ คุณเจดแม่สวัสดีแม่เจดสวัสดีค่ะ แพรเจแชร์เพจร้านปลาหมึกเนาะบดเนาะเท่าด้วย ได้เลยค่ะ <coughs> จะบอกแม่เบียร์แม่อย่ามาล้อให้หนูเอาช้อนขูดอีนะ โย เป็นคนที่โรคจิตกินแตงโมแล้วคายเม็ดไม่เป็น มันชอบเคี้ยวอ่ะกูแงะจนพังหมดเลย เจ๊เหมาะกับไก่ยำเปล่าหรอกค่ะเราคิดไปเอง แล้วทุกคนก็ตราหน้าว่าให้เบียร์จมอยู่กับยำไง ใช่ไหมจริงๆเบียร์ คนเรามันทำอะไรได้ทุกอย่างหลายอย่างในโลกใบนี้แหละเพียงแต่ว่าเราไปยึดติดว่าอีเบียร์ต้องอยู่กับยำคืออยู่กับอะไรไม่ได้ต้องจมอยู่กับยำ มันเป็นคำพิพากษามากกว่า ให้เราจมปลักอยู่กับไอ้แบบนั้น จริงๆไม่ใช่หรอก ว้าย น่ารักค่ะพี่เบียร์ได้ช่วยเหลือคนที่เขาลำบากค่ะ มันทำให้ว่าให้เราแบบ เฮ้ยไอห่าจากที่แบบ ยังไงอะ น้าออสจากอยู่ดีๆสุขภาพดีมาอยู่ดีๆปุ๊บ มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยนะเห็นไหมจากที่แบบคนดีๆขายปลาหมึกแล้วอยู่ดีๆเป็นลมพอเป็นลมปุ๊บเลือดคั่งในสมองเอ้ยเลือดเส้นเลือดในสมองแตก พอเส้นเลือดในสมองแตกปุ๊บ ทำอะไรไม่ได้เลยทุกอย่างมันก็แบบกึกไปเลยเข้าใจไหมล่ะ แล้วน้องเบียร์จะเอารายได้มาจากไหนไปช่วยน้าแบบนี้อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเบียร์รู้อยู่ว่าต่อไปเบียร์จะทำอะไรแต่ตอนนี้เบียร์ทำให้น้าไปก่อนไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียส หลายคนก็ถามเบียร์ว่าโดยเฉพาะแม่แล้วก็น้าก็ถามว่า กล้าเหรอกล้าขับซาเล้งขายเหรอ ไม่แบ่งคอยติดคอตายพี่นี่ กล้าขับเหรอพี่บอมไม่เห็นต้องอายอายทำไมอ่ะเบียร์ไม่ใช่แบบว่า แบบยังไงชีวิตจนตรอกแล้วก็ขับปลาหมึกเล่ขายไม่ใช่ถึงจะเป็นแบบนั้นเบียร์ก็ไม่อายเพราะเบียร์ก็ปกติมันที่มันประจวบมันบ้านฉันนะฉันรู้จักและนี่ เฮ้ยเราทำความดีนะเว้ย เราขับรถ ขายของให้น้าเรา ซึ่งน้าเราป่วย แต่เราไม่ได้ป่วยแค่สุขภาพจิตป่วย <laughs> อะไรวะ แค่เรา ช่วยเขาอย่างเงี้ยไม่ถือว่าโอเคนะมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะซึ่งคนได้รับฟังแล้วมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยดี อีเจเบียร์ออกมาขายยำเอ้ยออกมาขายปลาหมึกย่างช่วยน้าอะไรอย่างเงี้ย ช่วยน้า พอจะประจวบเบียร์กล้าขับไปทุกตอกซอกซอยไปรู้หมด กูหลับตาขับก็ได้ สัตว์รถชน <laughs> ดีซะอีกนะอ้นใครฟังเหตุผลนี้ เบียร์ว่าร้อยทั้งร้อยมันโอเคหมด เมื่อวานเบียร์บอกน้าออสว่าเดี๋ยวเบียร์ออกไปขายหมึกให้น้าออสร้องไห้เลย ทั้งๆที่เขาพูดไม่ได้ มองได้ข้างขวาข้างเดียวคือมองข้างขวาข้างเดียว พูดไม่ได้พูดแบบ แต่น้ำตาเขาไหลออกมาพอเบียร์พูดคำนั้นเขาน้ำตาไหล ขอบคุณค่ะรู้สึกนะคาเต้ คือน้าเขาก็นอนแล้วน้าอ้นนะเอาคิดดิเมียเขาอะจริงๆจะถามว่าถ้าเบียร์ไม่ขายก็ได้ไหมเมียเขาก็ขายได้ เมียเขาก็มีผัวมีเมียน้าออส ช่วยด้วยแรงใช่ค่ะช่วยด้วยแรงแล้วก็ช่วยด้วยเนี่ย อีกหนึ่งช่องทางก็คือ Facebook เบียร์สามารถ <coughs> เชิญชวนลูกค้าให้มาอุดหนุนได้ซึ่งเบียร์ก็ไม่ได้รายได้อะไรเลยจากเขาเช่นกัน ทุกบาททุกสตางค์หนูไม่ได้เลยไม่ว่าจะช่องทาง Facebook ที่ส่งให้ลูกค้าไปทั่วประเทศถ้าลูกค้าสั่ง หรือ ถ้าขายในประจวบหนูก็ไม่ได้เลย หนูก็ไม่ได้อะไรเขาแต่คือหนูเต็มใจที่จะทำให้ คุณปุ้นปุ้นฉึกฉากเบียร์ขอบล็อกนะคะแต่เบียร์ขออ่านก่อนนะคะเขาเสียใจหรือเปล่าที่เขาร้องไห้กลัวโดนแบบนพรคือถ้าคุณไม่รู้ดีเบียร์ขอพูดเลยนะ ขออนุญาตทุกคนขออนุญาตค่ะเอาแตงโมทบก่อนนะมา ขออนุญาตนะคะ อีปังปูนตึกฉากถ้าไม่รู้ดีไอ้หน้าหีอย่าเสือกนะคะไอสัตว์หน้าหนังหีอีลูกกะลีช้างรักเย็ด ถ้าไม่รู้ดีไม่รู้เรื่องจริงไม่ต้องเสือกนะคะอีช็อกโกแลตหน้าหีหนังไก่นะคะโคตรพ่อโคตรแม่ถ้าไม่รู้ดีไม่ต้องแหกหีมาเสือกค่ะไอสัตว์ บล็อกค่ะจบ แดกแตงโมต่อ ถ้าไม่รู้ดีอย่าเสือกไอ้หน้าหี ลูกไอ้หน้าหี จำไว้ ไม่อยากด่าจริงๆเป็นคนพูดเพราะมากเลยนะคะ จริงๆเมย์เป็นคนที่พูดเพราะมากทุกคนเดี๋ยวพูดเลยเอาจริงๆ ชอบให้กูด่าไม่เป็นหน้าหีอะไร ด่าเลยจัดแล้วหนึ่งนี่ได้ไฟลูกหีไม่ใช่ไอสัตว์นี่ไม่รู้ดีแล้วพูด โอเคค่ะ กลับสู่เหตุปกติ กินแตงโมต่อวิน้ำอยู่น้ำ รู้ดีทำเหมือนเป็นแมงวีในหีเขาน่ะ ฟาดได้ฟาดจริงแต่ถ้าอยู่ใกล้ด้วยตีที่ขวดแฟนต้าหี ขอให้โคกให้โหนกหีบ มันเคี้ยว <laughs> หาเรื่องกับคนนะ เราอยู่กันดีๆนะคนเราเอาจริงๆแม่คนเรามันเหมือนแบบ ไอ้ที่มันเป็นอะไรวะคืออยู่ดีๆแบบ ทำไมโดนมาโดนอาไม้หน้าสาม โบก หรือทำไมโดนด่าเหมือน มันเป็นยังไงบอกไม่ถูก กลับสู่เหตุการณ์ปกติกันทุกคนแตงโมหมุน <laughs> ไม่มีอะไรแม่ นะคะ รายได้ที่เบียร์ได้จากการขายปลาหมึก ไม่ว่าช่องทางเฟซหรือขับรถขายจริง ให้เขาหมดเลยค่ะ จะไม่วุ่นวายเบล เกิดในรถได้วางเสียภาพพจน์หมดใช่ <laughs> กูสาพูดซะเรียบร้อยเลยดอกนี่ ทำจิตกูแตกเลยเอาหนึ่งอย่างนี่แตกหมดโอ้หนูเบื่อมากเลยหนูสาพูดดีๆใช้ภาษาแบบวิชาการแบบดูดีๆอีนี่คำอุ๊ยอีนี่เข้ามากระตุกต่ำแตกกูอีกแล้ว เปิดแก๊สเด้งไฟใส่หีสักทีนี่ อีดอกทอง เอาอีกเอาอีกเขาชอบฟังเสียงด่าสบายหู พี่นิดก็ไม่ใช่คนดีหรอกแหมเวลามีวิดีโอคอลมาอยู่กับดูเฮงแหม เจบล็อกเขาอีกเฟซทำไมงง ไม่รู้ว่า ผัวหนูชอบตอนเจ๊ด่าผัวเธอนี่โรคจิต ชวนอามี่มาช่วยขายด้วยตอนนี้นางมาอยู่ที่นั่นอยู่เบียร์ชวนมันแล้วมันบอกว่ามันมีติดงานที่กรุงเทพมันเลยมาไม่ได้ สาธุพระพุทธ ว่าแล้วต้องมาอยู่กับบ้านอีเจ๊กู <laughs> ด่าได้ถึงเครื่องมากจริงอันนี้มันแค่ส่วนหนึ่งนะถ้าด่าจริงๆมันจริง ยังไงก็ อย่าลืมอุดหนุนกันได้นะคะปลาหมึกบด เอาใหม่ กลับสู่ร่างเดิมก่อน ยังไงก็อย่าลืมอุดหนุนกันเลยนะคะอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะคะปลาหมึกบดนะคะฝากกันด้วยนะ นะคะรายได้ทั้งหมดก็ ช่วยน้องออสนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมาก พี่ FC คนหนึ่งนะคะ inbox มาหาเบียร์นะคะ มาขอที่อยู่ นะคะเพื่อจะส่งแพมเพิร์สของผู้ใหญ่มาให้น้าออสขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบพระคุณแทนน้าออสนะคะขอบพระคุณตรงนี้เลยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ บุญกุศลที่พี่ทำเนี่ยขอส่งผลทำให้พี่เจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะขอบคุณมากๆที่ส่งการช่วยเหลือมาให้ถึงแม้จะเป็นแพมเพิร์สมันก็เป็นของใช้ที่จำเป็นใน ประจำวันนะเข้าใจไหมเพราะว่าเขาไม่มีรายได้ในแต่ละวันถึงมันเป็นรายได้มาจากทางเดียวคือการค้าขายPFC ช่วยมา นี่ถือว่าโอเคมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับ ลืมภาพที่ด่าไปด้วยไหมคะเมื่อกี้ ด่าไฟลุกเลย นี่นี่นี่แน่ นะ เคี้ยวเม็ดน่ะ อร่อยมากเลย เจ๊เหมือนดีใช่เพจเจ๊เพิ่งเติมไปเมื่อกี้ลูก เจ๊ดูทุกวันแหละวันละแถววันละแถววันละแถว ดูวันละดู ทำดีได้ดีครับน้องเบียร์ <coughs> ดูล้นๆแล้วครับเลิกยังไม่เลิกค่ะลงทุนมาเยอะแล้วค่ะ ถ้าเบียร์จะดูดเบียร์จะดีดใครก็ห้ามเบียร์ไม่ได้ถูกปะ แม่เบียร์ยังห้ามเบียร์ไม่ได้เลย แล้วคุณเป็นใครอ่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เจ๊อยู่ประจวบนานไหมก็บ้านอยู่นี่ค่ะไปไปมาๆอย่าคาดหวังในตัวเบียร์ค่ะ เสียใจอดกินยำเจ๊เบียร์เลย แตงโมแดงมากครับผม ส่วนมากของใช้นะออส <coughs> ต้องการอะไรบ้างคะเจ๊ ต้องการเหรอคะอันนี้เบียร์ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าต้องการแต่ที่เขาใช้เหรอคะ เท่าที่เบียร์เห็นก็เป็นแพมเพิร์สนะคะเป็นแพมเพิร์สที่น้าออสใส่อยู่ เป็นแพมเพิร์สนะ แล้วก็เหมือนเป็นอาหารเหลวเพราะน้าออสทำน้าออสเขาทานได้แต่อาหารเหลวค่ะ สู้ๆนะเจ๊ขอบพระคุณค่ะ บล็อกสิคะรออะไรอะวะ เฮ้ยไอ้ห่าเฮ้ยกูพลาด นมทานได้ไหมคะพี่เบียร์ทานได้ค่ะ ทานได้ค่ะ ให้ด่ามาด้วยค่ะ รู้อยู่ว่าด่าเบียร์แล้วเบียร์ด้านเบียร์เป็นคนที่ด้านที่สุดแล้วในพอสอเนี้ย ด่ามาเหอะ คนเฮี้ยคนนี้ก็ทำดีคนเฮี้ยคนนี้ก็ทำดีเป็นไหมล่ะก็ทำดีเป็นนะอยาก เราระวังเรื่องแผลกดทับอ๋อใช่ค่ะค่ะเพราะว่า น้าแหม่มกับน้าอ้นเขาก็จะเหมือนจะคอยพลิกน้าออสนะคะเขาจะไม่ให้นอนท่าเดียวอะค่ะคุณพี่ เจ๊สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สีเล็บเจ๊สวยจังเลยขอบพระคุณค่ะที่รักค่ะ กินแตงโมระวังใส่แพมเพิร์สนะคะทุกคนไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน จะไปหาผู้ชายแล้วทีนี้ ได้เวลาไปหาแล้ว พอหยุดคุย bye bye คนแค่นี้ก่อนนะ ไปหาคุยก่อน เจซิมนะ ใครมาด่าเจ๊บอกให้หมดค่ะแต่มันก็คืออย่างไปแล้วไปคุยแล้ว